สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
กาญจนาศรีเสมค่ะ
ค่ะ รับงานอะไรไปทำจากร้านโพธิ์ทองคะ
พับนกค่ะ
ส่งครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่ 8 ค่ะ
รวมรับเงินจากร้านโพธิ์ทอง
1,400 ค่ะ
ทราบโฆษณาร้านโพธิ์ทองจากที่ใดคะ
เน็ตค่ะ
ก่อนที่จะมาทำงานท่านมีความรู้หรือว่าเคยทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนบ้างหรือเปล่าคะ แล้วมีความรู้สึกยังไงกับการที่รับงานกลับไปทำที่บ้านเพื่อเป็นรายได้เสริม
ก็เคยพับกระดาษมาก่อน พับพวกนกพวกอะไรมาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับ
ดีค่ะ
รับงานไปทำที่บ้าน
ก็ดีค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาทำกับร้านโพธิ์ทองนะคะ เคยได้ยินคำแนะนำหรือว่าติชมเกี่ยวกับทางร้านโพธิ์ทองหรือไม่คะ
ก็ แต่ไม่ค่อยได้เปิดเน็ตอ่านนะ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าความรู้สึกของคนทำก็ดี
ค่ะ
แต่ถ้าคนติ อันนั้นเป็นคนที่ไม่ขยันแล้วแหละ
ค่ะ ถ้ามีคนแนะนำหรือติชมเนี่ย เมื่อท่านทำงานกับร้านโพธิ์ทองแล้ว ตอนนี้นะคะท่านคิดว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
<laughs> ถ้ามีคนติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีคนติ ถ้าคนนั้นคนติก็แปลว่าเขาไม่คนขยัน แล้วก็ไม่อยากทำงาน งานเสริม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็งานที่รับไปทำเนี่ยค่ะ คิดว่ามีความยากง่ายอย่างไรอะคะ
ถ้าคนพับเป็นแล้วก็ไม่ยาก ถ้าคนไม่พับไม่เป็นก็คงยาก สำหรับเขาค่ะ
ค่ะ แล้วท่านคิดอย่างไรบ้างคะกับคนที่ทำแล้วทำไม่ได้หรือว่าต้องแก้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนนั้นเป็นคนไม่ขยัน แล้วก็ไม่ตั้งใจทำค่ะ
อืมค่ะ จากที่รับเงินค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วนะคะ จะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่คะ
แนะนำค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอรบกวนให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจหารายได้เสริม เพื่อรับงานกลับไปทำที่บ้านว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อที่ว่าให้รับค่าแรงอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะ ถ้าเขาเป็นคนขยัน อาจจะรายได้ไล่ดีก็ได้ เดือนหนึ่งอาจจะได้เยอะ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นคนขยันอาจจะไม่ได้เยอะ ถ้าตั้งใจทำก็น่าจะดี
ค่ะ
<laughs> รายได้เสริมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรับเงินค่าแรงอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ